จากเดิมน่าจะประมาณ A ถึง B อะค่ะ จริงๆวลิตเข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็เหมือนประมาณว่าอยากทำให้แบบเพิ่มความมั่นใจอะค่ะ ก็อยากให้มันเป็นธรรมชาติว่าพื้นหน้าอกของวลิตเนี่ยมันไม่มีเลยตอนแรกอะค่ะ คือมันค่อนข้างที่จะแบนเลย คือเพื่อนทำที่นั่นคือเราสนใจจะทำอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะ ไม่วลิตไม่ทราบจริงๆว่าเป็นยี่ห้ออะไรยังไงบ้าง ก็คือแค่บอกว่ามี2แบบมีราคา ระหว่างทรงกลมแล้วก็ทรงหยดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงใต้กล้ามเนื้อกับบนกล้ามเนื้อไม่มีบอกเลยค่ะ ก็คือไม่มีบอกจะมีบอกแค่ว่าทำแผลไหน แผลปานนม แผลใต้ราวนมหรือว่ารักแร้แค่นั้น จริงๆอ่ะมันมีความรู้สึกที่ว่าแบบหน้าอกเรามัน มีเป็นคลื่นหรือว่าบางทีมันเบี้ยวมันเอียงอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราคิดว่าอ๋อคงปกติมั้งเพราะว่าแบบทำหน้าอกมาอาจจะยังบวมอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบยังไม่เข้าที่เข้าทางยังไม่ถึงปีเราก็แบบไม่คิดว่ามันจะมีปัญหา ไม่มีเลยค่ะไม่ทราบตั้งแต่ก่อนทำแล้วก็หลังทำด้วยว่าจะต้องมี serial number หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มรู้สึกว่าซิลิโคนมันพลิกไปพลิกมาเหมือนมันขยับเขยื้อนได้มาสักหลายเดือนแล้วค่ะก็ลองพลิกพลิกพลิกกลับเองปรากฏว่ามันพลิกกลับคืนได้ด้วย พอวลิตมาแก้เนี่ยพอเราเคยทำเป็นบนกล้ามเนื้อไปแล้วอะพอจะมาแก้เป็นใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็คือคุณหมอท่านต้องดูหน้างานอีกทีนึงว่างานแก้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเคยใส่บนกล้ามเนื้อ ผิวหนังบนกล้ามเนื้อของเรามันยืดแล้วอะค่ะแล้วเราจะไปย้อนใส่เป็นใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกลายเป็นแบบเรามีหน้าอกสี่เต้าเลย วลิตใส่ 450 ซีซีค่ะก็ค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมเพราะว่า อันเดิมที่เราทำอะค่ะเหมือนเราทำมา 330 แต่ว่ามันใช้ระยะเวลานานอะแล้วเราทำบนกล้ามเนื้อมันเหมือนเนื้อมันเริ่มห้อยลงอะค่ะก็เลยจะต้องทำไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะดึงเนื้อให้มันเต็มขึ้นมา คุณหมอที่ SLC แนะนำให้วลิตใส่ซิลิโคนยี่ห้อ Mentor ค่ะเป็นซิลิโคนอย่างดีเลยของอเมริกา ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ซิลิโคนอย่างดีอะค่ะก็จะมีเป็น serial number ให้เราเราสามารถตรวจสอบได้ว่าซิลิโคนที่อยู่ในหน้าอกเราอะค่ะเป็นซิลิโคนที่แบบมีคุณภาพจริงๆแล้วก็สามารถตรวจเช็คได้แบบเหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยที่มี serial number พอใจมากค่ะ ถ้าเราทำหน้าอกอะค่ะทำครั้งเดียว จริงๆวาริคิดว่ามันโอเคแล้วนะ ราคาที่ทำราคาเดิมอะค่ะแสนต้นๆ แต่แบบ พอเราแก้ออกมาเนี่ยกลับมาเจอซิลิโคนแบบแย่มาก ซึ่งมันเสียมันเสื่อมไปหมดเลยอะค่ะ คุณภาพของซิลิโคนมันแย่จริงๆ ก็พอมาแก้รอบใหม่คือแบบมันต่างกันเยอะมากอะค่ะ ก็ที่วลิตเลือก SLC นะคะ เพราะว่ามั่นใจในประสบการณ์ของคุณหมอด้วย เพราะว่าคุณหมอที่เนี่ยค่ะท่านมีประสบการณ์มามากกว่า 10 ปีแล้วอะค่ะ ก็มั่นใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นดาราแล้วก็นักแสดงหลายหลายคนคือเข้ามาใช้บริการแล้วก็ดูแลความสวยที่นี่ด้วยค่ะ